เหมือนพุ่งตัวลงมาก่อนแล้วก็จับกล่องกระดาษไว้ มา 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 เกลลี่ เฮ้ยไหน อาจจะไม่สุภาพนะเพราะเป็นที่เท้าต้องขออภัย
นิดหน่อย
เฮ้ยลึกอยู่นะ
ใช่
นิดหน่อยนิดหน่อย สวัสดีค่ะดีไซน์โอ้โหวันนี้ดีไซน์มาอยู่ที่ไหนคะเนี่ยมาทำอะไรคะ
อุทยานดาราศาสตร์สิรินธร
<laughs> อุทยานดาราศาสตร์นะคะ ที่เชียงใหม่นี่เองมาทำอะไรเอ่ย
มาเล่นสไลเดอร์หญ้า
เล่นสไลเดอร์หญ้านะทุกคนนี่เราเตรียมกล่องกระดาษมาแล้วนะมา ฉีกฉีกฉีกนี่ไงเดี๋ยวให้พ่อแบงค์ฉีกให้ใจเย็นทีละคน เมื่อกี้พี่ไม้ลงไปคนแรกแล้วนะเป็นหนูทดลองลงไปก่อนแล้ว <laughs>
ไปมานั่งกับพี่ใหม่แล้วแกให้หน่อย
ธันวาลงกับพี่ไม้
เราต้องอุ้ยเราต้องจับข้างหน้าไว้
ต้องจับไว้
จับข้างหน้าไว้
ธันวาจับไว้ <laughs> ไปเลย มันไม่ค่อยไหลอ่ะมันไม่เร็วอ่ะดีไซน์ไปยัง ดีไซน์ทำอะไร ทำยังไงก็ได้ลองดูให้มันไปเร็วเอาลองดูได้ไหมธันวาได้ไหม ดูพี่ไม้ดูพี่ไม้ดูพี่ไม้ ไปแล้วไปแล้วพี่ไม้พี่ไม้อย่างนี้อย่างนี้ พี่ใหม่นอนลง
มันต้องนอน
พี่ใหม่นอนลง
มันต้องเข็นไปข้างหลัง
นอนนอนพี่ใหม่บอกมันต้องนอน
พี่ใหม่รอลง เร็ว พี่ใหม่รอน้องด้วยเร็ว
ดูพี่ใหม่ คุณมาดีไซน์ลงไหม
ทำไมดีไซน์ทำไม่ได้อะ
คนดีไซน์ช้า เราต้องหาวิธีให้เจอเราต้องหาวิธีให้เจอแต่แม่ไม่แน่ใจว่ามันจะลื่นไหมนะลองอ่ะตรงนี้มันจะยาว หนูนอนเสร็จหนูจับข้างหน้านอนก็ได้อ่ะนั่งเหรอ ไม่นอนคว่ำดีนอนคว่ำเหมือนพี่ไม้อะเห็นไหมนอนคว่ำนอนคว่ำลงบนกล่อง จับไว้จับไว้ จับอันนี้ขึ้นมาอย่างนี้ เอาถ่ายไป ลื่นลงไปก่อนดิ ลื่นลงมาก่อนดิ เอามาจะนั่งก็ได้นั่งก็ได้นอนก็ได้เอามา
มันไม่ไหลมันไม่มีเนิน
ไม่ไหลเหรอ อ่ะลองดู ลงมาอีกนิดดิลงมาอีกนิดนึงดิมันจะไหลไหมอะแต่ตรงนี้มันยาวดีไง ไม่ไหลเลยเหรอ ตรงนี้ได้มันยาวดีไง <laughs> มันจะมีเทคนิคส่วนตัวเราต้องทิ้งน้ำหนักตอนช่วงที่เราลงตอนแรกอ่ะเหมือนพุ่งตัวลงมา เหมือนพุ่งตัวลงมาก่อนแล้วก็จับกล่องกระดาษไว้
นี่นะคะทุกคนแม่กุ้งลงมาแล้ว เนี่ยมันไม่ไหล แม่ต้องนอน
ต้องมีเทคนิคมันต้องมีเทคนิคช่วย มันไม่ไหลไม่ไหลมันไม่ไหล
ต้องยันตรงนั้น
ฮะ
มันต้องยัน
มันต้องยันใช่ไหมยันแล้วพุ่งตัวลงมาใช่ไหม
เนี่ยหนูทำให้ดู
เกลลี่สาธิต <laughs> เกลลี่บอกว่าต้องใช้แรงยันนะไปหนึ่ง หนึ่งสองสามไป <laughs> ได้แค่ครึ่งทางนาดีไซน์หนึ่งไป ไป อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้นะเรามี4ทีมจะแข่งกันนะเรามาดูกันว่าใครจะชนะนะคะทุกคนใครจะลงมาถึงก่อน ให้แม่เกดนับนะ1 2 3นะ
เตรียมตัวนะ1 2 3
มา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  เกลลี่ อะไร ดีไซน์กิ้งเลยดีไซน์กิ้งมาเลยนะคะทุกคน มารอบนี้นะคะจะเป็นผู้ชายแข่งกันนะมีพ่อแบงค์กับธันวาพ่อปองแล้วก็พี่ไม้นะ เดี๋ยวสิยังไม่ได้นับเลย ยังไม่ได้นับยังไม่ได้นับรอแม่เกดนับก่อน
พ่อแบงค์พ่อ นอนลงมากันหมดน่ะ
ธันวาขึ้นไปแล้วธันวาอ่ะโอเคเสมอแล้วนะตอนนี้ไม่มีใครเสียเปรียบใครแล้วนะ
โอเคนะ1 2 3เร็ว
มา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 โอ้โห พ่อแบงค์คนแรก พ่อป๋องคนสุดท้ายนะคะทุกคน โอ้โหไปเปลี่ยนเสื้อมาเหรอคะแล้วอันนั้นอะไรคะนั่นน่ะอันนั้นอะไรคะ
แผ่นหนึ่ง
โอ้โหแผ่นซับมันแปะหน้ามาเลยนะไปลุยต่อเร็วพร้อมหรือยัง
เอาแล้ว
โอเค อ่ะพี่เกลลี่ดัน
1 2 3ไป
ได้ไหม มา1 2 3ไป เฮ้ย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  พี่ใหม่กิ้งลงดอยนะทุกคนธันวาติดใจ ธันวาติดใจธันวาไม่กลับบ้านแน่ทุกคนรอดูทุกคน รอดูธันวาตอนกลับบ้านได้เลย นั่งแผ่นขาวนั่งแผ่นขาวแล้วเราทำไงมันไม่หลุดจับไว้จับไว้ เออมาลื่นมาลื่นมา ลื่นไหมอ่ะ เหมือนเดิม เออดูธันวาดูธันวา
อ้าวตอนนี้แม่กุ้งจะไปกับน้องธันวาค่ะ
ธันวาก่อนแน่นๆก่อนแน่นๆไป
นี่
ไปนะ
<laughs>
นี่ ไหนพี่ไม้
เนี่ยมันเป็นตะคุกะแข็งๆอ่ะ
เลือดออกไหม
ออกนิดหน่อย
พี่ไม้ได้แผลนะคะทุกคนเฮ้ยไหนอาจจะไม่สุภาพนะเพราะเป็นที่เท้าต้องขออภัย
เนี่ย นิดหน่อย
เฮ้ยลึกอยู่นะ
ใช่
นิดหน่อยนิดหน่อยสำหรับพี่ไม้อันนิดหน่อย
มันเป็นอันนี้อ่ะ มันโผล่ออกมาแข็งๆอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยใช่นี่ทุกคน
อย่ามาเล่นขอบๆไปเล่นกลางๆ
เนี่ย ห้ามเล่นตรงขอบนะดีไซน์เกลลี่ เพราะว่าพื้นมันแบบว่ามีอะไรโผล่ขึ้นมาไม่รู้พี่ไม้ได้แผลแล้วนะ โอ้นี่นะคะทุกคนตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินเรียบร้อยแล้วนะน่าจะ1 ทุ่มแล้วใช่ไหมคะดีไซน์เล่นกันตั้งแต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตกตอนนี้มืดตื้อแล้วนะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ ไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เหมือนพุ่งตัวลงมาก่อนแล้วก็จับกล่องกระดาษไว้
หนึ่งสองสาม
มา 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 มาเกลลี่ พี่ใหม่กิ้งลงดอยนะทุกคนเฮ้ยไหนอาจจะไม่สุภาพนะเพราะเป็นที่เท้าต้องขออภัย
เนี่ย นิดหน่อย
เฮ้ยลึกอยู่นะ
ใช่
นิดหน่อยนิดหน่อยสำหรับพี่ไม้อันนิดหน่อย